ล่าสุดน้องลิซ่าตกนักบาสเกตบอล คุณ Angélina Turmel นับว่าประสบความสำเร็จมากมายสำหรับการแสดงที่ Crazy Horse มีเหล่าคนดังต่างตบเท้าเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง แต่ว่าที่หลาย ๆ สื่อนำเสนอไปก็อาจจะมีตกหล่นกันได้นะคะ เพราะว่าเซเลบคนดังบางท่านนั้นก็ไม่ได้อัปเดตรูปภาพ และก็อาจจะมาโพสต์ย้อนหลังเมื่อหลายวันมาแล้วคนที่น้องลิซ่าตกได้ล่าสุดค่ะ ก็คือคุณ Angélina Turmel
Tommaso.
Angelina.
Eta.
ซึ่งเธอค่ะเป็นคนฝรั่งเศส ออกเสียงแบบฝรั่งเศสก็จะประมาณว่า Angélina Turmel
Angelina.
แต่ว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ Angélina Turmel ซึ่งชื่อเล่นของเธอก็คือคุณแองจี้ คนสวยคนนี้นี่เอง และก็บอกในข้อความว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของผู้คนที่มีโอกาสได้ดูโชว์ของพร้อมแท็กไปที่น้องลิซ่านะคะที่ Crazy Horse Paris การแสดงน่าทึ่งมากและต้องขอบคุณ และก็แท็กไปที่คุณจอร์จแบงกโบนะคะ ซึ่งเป็นพี่ที่ร้องเพลงและก็เป็นนัก entertainer อยู่ใน Crazy Horse ขอบคุณจอร์จมากสำหรับความบันเทิงอันแสนหวานลิซ่าเป็นหนึ่งในศิลปินที่ฉันชื่นชอบที่สุดในโลก และเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดคนหนึ่งที่ฉันเคยเห็นในชีวิต และฉันสามารถบอกได้เลยว่า เธอได้ถ่ายทอดศิลปวัฒนธรรมคาบาเร่แบบฝรั่งเศสได้อย่างลงตัว บอกได้คำเดียวว่าเธอเกิดมาเพื่อเป็นดารา โอ้โห ส่วนใครที่อยากจะไปกดไลค์คอมเมนต์ค่ะ แล้วก็เพิ่ม engage ดีๆให้กับคุณแองจี้แวะเข้าไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ IG ไว้ให้ เรียกว่าโดนเต้าลิตตกอีกแล้วล่ะค่ะ คุณแองจี้เป็นนักบาสเกตบอลชาวฝรั่งเศสเกิดเมื่อ 21 พฤศจิกายน 1996 ซึ่งการันตีรายการดังที่เธอเนี่ยร่วมแข่งและก็ชนะนะคะ เป็นการพิสูจน์ความสามารถสุดๆเลย โดยเธออายุ 26 ปี ส่วนสูงก็คือ 1.98 เมตรนะแม่ก็คือสูงมากๆ เธอนั้นเป็นตัวกลางที่สูงมากๆ เล่นได้ทั้งตำแหน่ง 4 และก็ 5 บอกได้เลยว่าเธอนั้นอยู่ใต้ตะกร้าทั้ง 2 ใบทั้งนอกและก็ใน rebound ที่ไปส่องมาขณะนี้ทีมที่เธอนั้นกำลังร่วมแข่งขันอยู่เธอใส่เสื้อเบอร์ 12 นะคะ ก็คือสูงกว่าเพื่อนเลย 1.98 เมตร โอ้โห โดยสโมสรปัจจุบันค่ะเธออยู่ที่ LBS Udine ตั้งแต่ปี 2022 มาจนถึงปัจจุบัน โดยที่ผ่านมาตั้งแต่ 2006 ลากยาวมาจนถึงปี 2023 จะมีการเปลี่ยนสโมสรหลายสโมสรเลย และก็เคยได้รับรางวัลผู้ชนะเลิศเหรียญเงินในการแข่งขันบาสเกตบอลชิงแชมป์หญิงอายุต่ำกว่า 18 ปีแห่งยุโรปปี 2013 Francophonie Games ครั้งที่ 5 ประจำปี 2017 นับว่าตำแหน่งตัวกลางหรือว่าเซนเตอร์ที่คุณแองจี้เล่นค่ะบอกเลยว่าเป็นตำแหน่งที่เปี่ยมไปด้วยพละกำลังที่แข็งแกร่งอันนี้ไปดูมานะคะ การบล็อกที่เฉียบขาดการ rebound บอลที่แน่นอน รวมไปถึงการ dunk ที่ดูดุดัน แต่ในตำแหน่งนี้จะมีข้อเสียตรงที่เคลื่อนไหวช้ามาก ถ้าเทียบกับตำแหน่งอื่นๆ การเล่นของเซนเตอร์นั้นจะใช้ตำแหน่งที่มาเพื่อทำคะแนนเป็นหลัก และจะเป็นตำแหน่งที่คอยสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมในการเล่นบริเวณใต้แป้นตำแหน่งเซนเตอร์จะเป็นตำแหน่งที่มีส่วนสูงมากที่สุดในเกมค่ะ ซึ่งจะทำให้ได้เปรียบตำแหน่งอื่นๆ ในเวลาเล่นลูกกลางอากาศ อีกทั้งยังมีความสามารถในการ rebound ที่ยอดเยี่ยมทำให้เวลาต่อสู้กันกลางอากาศทำให้ตำแหน่งเซนเตอร์นั้นได้เปรียบต่อตำแหน่งอื่นๆ มากก็เนื่องด้วยความสูงด้วยนะคะ เพื่อนๆ การแย่งบอลกลางอากาศนี่ก็คือเป็นอะไรที่เธอนั้นถนัดจริงๆเลยแหละค่ะ จากการที่ไปดูตอนที่เธอชูตบาสเข้าไปในห่วง นับว่าเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงแล้วก็คุณภาพเปี่ยมล้นจริงๆ คุณแองจี้คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะนำโมเมนต์มาฝาก โดนเต้าลิตโตอีกแล้วล่ะค่ะหนึ่งคน ยินดีต้อนรับนักบาสเกตบอลเข้าสู่แคตตาล็อกของเต้าลิตอีกหนึ่งท่าน
But if I lay down and I play.